สวัสดีนะครับวันนี้เรามาพบกันนะฮะสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามีการเปลี่ยนเรื่องของตัวโช้คนะฮะเราเปลี่ยนโช้คแบรนด์ H-Drive นะครับสำหรับตัวเบนซ์นะเป็นเบนซ์ GLC นะฮะตัวนี้จะเป็น W253 นะฮะเป็นตัวเบนซ์ตัว C Coupe นั่นเองนะตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวโช้คไฟฟ้าวันนี้บอกเลยว่าสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องโช้คไฟฟ้านะครับวันนี้เรานะฮะสามารถถอดปลั๊กตัวโช้คไฟฟ้าเดิมออกได้นะฮะไม่มีผลในการใช้งานไม่มีผลในการขับขี่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะท่านใดที่สนใจก็ที่จะนำรถมาทางร้านได้ในการเปลี่ยนของเราในราคาโปรโมชั่นนะช่วงนี้พร้อมติดตั้งดูแลหลังการขายให้2ปีนะสำหรับตัวนี้โช้คเป็น H-Drive Euro Spec นะฮะราคาพร้อมติดตั้งเพียง 45,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัวโช้คแบรนด์ H-Drive นะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับนิ่มปรับแข็งได้ตามที่เราต้องการปรับสูงปรับต่ำได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับคือการเปลี่ยนแล้วการขับขี่ผมมองเลยว่าแบรนด์ H-Drive นะครับได้มีการติดตั้งสำหรับรถยุโรปเยอะมากๆนะครับก็ได้เห็นกันอยู่ว่าเรามีการติดตั้งกันบ่อยสุดๆนะแล้วเบนซ์ตัวนี้เรามีการที่จะมาวิจัยมีการติดตั้งมาหลายคันแล้วนะฮะท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ผลตอบรับค่อนข้างดีตัวนี้สำหรับเปลี่ยนแล้วจะนุ่มนวลเกาะถนนดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะว่าหลังจากการติดตั้งแล้วจะสวยและลงตัวขนาดไหนเราจัดทรงให้แบบเบนซ์ GLC คันนี้จะดูเตี้ยจะดูลงตัวยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับไปรับชมกันเลย ติดตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับ Benz GLC ตัวนี้นะครับก็ติดตั้งแล้วเมื่อกี้ผมลองได้นั่งดูนะครับค่อนข้างนุ่มมากๆนะฮะดีกว่าโช้คเดิมอย่างมากๆเลยเพราะว่าโช้คเดิมอาการเดิมมีอาการโยนนะครับเปลี่ยนแล้วจบปัญหาเรื่องของการขับขี่อย่างแน่นอนสำหรับโช้ค H-Drive Euro Spec ตัวนี้นะครับบอกเลยว่านุ่มนวลนะฮะท่านใดที่กลัวว่าการันตีว่าใส่แล้วจะแข็งกว่าเดิมไหมขี่แล้ว ขับขี่แล้วจะรู้สึกไม่โอเคนะฮะเราตอบโจทย์ให้เลยว่าดีมากๆย้ำเลยว่าดีจริงๆนะเพราะว่าเรามีการันตียาวๆให้อีก2ปีด้วยนะครับตัวนี้สามารถปรับสูงได้ปรับต่ำได้ตามที่ลูกค้าต้องการนี่คันนี้ลูกค้าเน้นแบบเตี้ยๆอมซุ้มนะฮะเน้นแนวออกแนวสปอร์ตแบบเต็มๆนะครับตัวโช้คตัวนี้นะฮะทางท่านบอกว่าใส่แล้วมีปัญหาไหมถ้าเกิดดึงปลั๊กออกแล้วการขับขี่จะเหมือนเดิมไหมครับอันนี้บอกเลยว่าการขับขี่เหมือนเดิมแต่ปัญหาหลักคือจะมีไฟโชว์ที่หน้าจอนะครับอันนี้ไฟโชว์หน้าจอก็จะไม่มีผลในการใช้งานใดๆทั้งสิ้นผมได้มีการถอดปลั๊กออกก่อนใช้แล้วเมื่อกี้นะฮะก็ใช้งานปกติการขับขี่ได้เหมือนเดิมแค่ตัดปัญหาเรื่องการใช้โหมดของตัวโช้คนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น feeling โช้คที่นุ่มนวลนะครับท่านใดที่อยากได้แนวสปอร์ตนะครับก็สามารถที่จะเปิดฝาโปร่งแล้วก็ปรับได้ครับ หายห่วงได้เลยว่าการขับขี่แล้วคุณจะมีปัญหาในการใช้งานหลังในการใช้งานหรือเปล่านะครับผมการันตีได้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ การขับขี่ของคุณจะดีอย่างแน่นอน เปลี่ยนแล้วนุ่มนวลกว่าโช้คเดิมไฟฟ้าอย่างแน่นอนครับ ยังไงฝากไปด้วยนะสำหรับโช้คอัพ H-Drive Euro Spec ในราคา rate 45,000 บาท พร้อมติดตั้งดูแลการขายให้ยาวๆตลอดการใช้งานนะครับ ยังไงท่านใดที่สนใจเรื่องของการเปลี่ยนเรามีบริการเปลี่ยนโช้คแม็กยางเบรกนะให้ครบเลยยังไงท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามได้ อย่าลืมนะฮะ subscribe ไลค์แชร์สำหรับช่อง Kauto ของเราด้วยนะครับ หรือเข้ามาทางเพจ Kauto Thailand ติดตามกันไว้ แล้วก็จะเห็นผลงานต่างๆที่ทางเราได้ติดตั้งนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ามีโอกาสเราพบกันนะฮะสำหรับคลิปต่อไปว่าเราจะมีอะไรดีๆ ให้ลูกค้า และก็เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ